อุ้ยหก โอ้ยโป๊ะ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  โป๊ะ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  จ้องอยู่นาน มันจ้องอยู่นานแล้วมันจ้องอยู่นานแล้ว E6 ครับขึ้นบนดีกว่า โอ้ ลื่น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  ไม่ถึง ไม่ถึง กำลังสวย จ้องอยู่นานกัดผิดกัดฮันเตอร์ V6 ครับหมายคลองน้ำขึ้นใหม่ๆครับผม ตี น้ำขึ้นมาท่วมหญ้าที่แล้วเข้ามาน้ำมันแห้งอยู่ สุกอะไรปลามันออกครับน้ำปล่อยน้ำมา โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกเทาลก ใช้ V6 ยกกันเพลิน สาย PE โคนอตพัด PE2 นะครับผมกับคันแอร์เกียร์แอคคอสนาโน เวทเท่าไหร่87ครับ เฮลุยกันต่อ แก้วครับผม V6 เยี่ยมจริงๆ